รั่วซึมตามตะเข็บจะเอาผ้าใบมารองเพื่อไม่ให้โดนเครื่องจักรอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีปัญหาในการส่งออกให้ลูกค้าครับผม
อ๋อ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัท
สวัสดีครับ
เอส เอส ไอ Precision นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณอ้วน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณอ้วนแนะนำตัวเองอีกรอบนึงครับ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับผมอ้วนครับเป็นหัวหน้าแผนกคลังสินค้าบริษัท เอส เอส ไอ Precision ครับ ครับผม
คุณอ้วนครับ บริษัท เอส เอส ไอ เนี่ยทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไรครับ
อ่าบริษัทเราผลิตสปริงครับส่งออกต่างประเทศแล้วก็ส่งในประเทศไทยด้วยครับเริ่มมีปัญหาน้ำหยดเมื่อฝนตกเมื่อช่วงประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยครับที่ฝนตกหนักๆซ่อมแซมในเบื้องต้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น
อ๋อ อ๋อ อืม แล้วเวลาฝนตกเนี่ยมีเสียงดังบ้างไหมครับ
มีครับจะมีเสียงดังค่อนข้างรุนแรงมีช่วงที่ติดตั้งวันสองวันแรกจะมีฝนตกลงมาก็ขนาดยังติดตั้งไม่เสร็จก็จะรู้สึกว่ามันมันดีขึ้นเจ้านายเขาได้ติดตามเพจของทางฮีโร่ทาง
อืม ครับ
TikTok ครับทางบริษัทก็ส่งคนมาดูมาดูหน้างานเลยแล้วก็ทำการติดต่อกันว่านัดวันกันทำได้เลยครับระยะเวลาในการติดตั้งก็อยู่สี่วันแล้วเวลาติดตั้งก็ไม่ได้มีเสียงหรือว่าอะไรกระทบกระเทือนจากการทำงานนะครับเหมือนสร้างโรงงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ วันนี้ผมนิว Hero Home ขอขอบคุณคุณอ้วนแล้วก็บริษัท
ครับผม
เอส ไอ Precision ที่ให้การตอบรับ
ได้ครับ
แล้วก็มั่นใจวางใจใช้ผลิตภัณฑ์ของ Hero Home Solution ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
Hero Home Solution, building a better future.